ค่ะก็สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะติ๊กก็ได้เพิ่งจะติดตั้งเครื่องปริ้นนะคะที่บ้านแล้วก็มีวิธีการใช้เครื่องปริ้นมาฝากเพื่อนๆกันค่ะเผื่อว่ามีเพื่อนๆบางคนที่อาจจะใช้เครื่องปริ้นเป็นแล้วบางคนอาจจะแบบยังใช้ไม่เป็น นะคะก็เอามาแชร์กันนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะเราก็เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะให้หน้าจอ standby ไว้เนี่ยนะคะใช่ไหมคะแล้วก็ต้องบอกกันว่าตอนนี้เป็นที่พ่วงเครื่องปริ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้ติดตั้งเป็น driver ของเครื่องปริ้น Canon ไว้นะคะ ก็ก่อนอื่นค่ะเราก็ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์มาก่อนนะคะแล้วก็ติ๊กจะใช้เป็นอันนี้ค่ะ เอาไอคอน shortcut ของ Microsoft อะค่ะ Microsoft Word ตัวนี้มาไว้ที่หน้าจอนะคะเสร็จปุ๊บนะคะติ๊กก็จะคลิกเข้าไปนะคะคลิกเข้าไปในนี้เลยอ๋อไม่ใช่สิใช่เดี๋ยวคลิกเข้าไปก่อนเสร็จปุ๊บนะคะติ๊กก็ได้พิมพ์ในเรื่องราวของเอกสารที่เราต้องการนะคะพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยติ๊กก็ได้เซฟไว้ในรูปภาพนะคะก็จะเก็บไว้ในนี้ค่ะใน My Com แล้วเข้าไปใน Picture นะคะเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่ติ๊กเซฟไว้เกี่ยวกับเรื่องของการซักรีดนะคะก็คลิกเข้าไปดูเลยค่ะ อันนี้คือเนื้อหาที่ติ๊กเซฟไว้นะคะ นี่นะคะ ติ๊กจะใช้ตัวอักษรเป็นสีม่วงนะคะเสร็จปุ๊บนะคะถ้าเพื่อนๆจะพิมพ์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตามใจต้องการแล้วก็ ทำอย่างนี้ค่ะแล้วก็คลิกขวานะคะตรงนี้เลยตรงโฟลเดอร์เลยมันจะมีคำว่าพิมพ์อยู่เห็นไหมคะ ก็เพื่อนๆก็อย่าพึ่งนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะพิมพ์ก็เช็คที่เครื่องปริ้นก่อนนะคะ เครื่องปริ้นเราก็คือจะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่แล้วก็เปิดเครื่องไว้นะคะ แล้วก็เลือกจำนวนแผ่นกดปุ่มบวกแบบนี้นะคะ ติ๊กเลือกไว้แค่1แผ่นเพราะติ๊กจะพิมพ์แค่1แผ่นแล้วก็เสียบกระดาษที่เครื่องปริ้นไว้แล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะปริ้นแล้วเสร็จปุ๊บก็ ให้เพื่อนๆกดคำว่าพิมพ์ได้เลยนะคะคลิกขวาแล้วกดพิมพ์ปุ๊บ ติ๊กกดไปละตอนนี้ เครื่องเขาก็เริ่มทำงานแล้วค่ะนี่ แล้วก็จะเริ่มปริ้นให้เราละ นี่ออกมาแล้วนะคะ โอเค ก็ได้งานมาแล้วนะคะเรียบร้อย แต่ว่า <laughs> หมึกจะไม่ค่อยแจ่มนิดนึงนะคะ ขาดขาดหายหายเดี๋ยวติ๊กจะลองเลือกเป็นสีอื่นดูบ้างนะคะ ก็อันนี้คือที่ติ๊กได้ปริ้นไว้ก่อนหน้านี้แล้ว2แผ่นก็จะเป็น สีฟ้าแล้วก็สีม่วง นะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีดำซึ่งมันกระท่อนกระแท่นไม่ติดเลยเดี๋ยวติ๊กคงต้องให้ช่างเขามาดูว่าเป็นเพราะอะไรนะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ก็ ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะคะพร้อมกับการใช้งานของปรินเตอร์ ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ